ครับเพื่อนๆหลังจากหลายคลิปที่ผ่านมาลำไยคริสตัล ซึ่งพรรคพวกถามมาเยอะว่าทำไมต้องปลูกหลุมละ4ต้นครับเพื่อนๆ อุปนิสัยของเขา จะไม่ค่อยแตก ยอดแตกกิ่งก้านสาขาครับหลังจากการตัดดูครับ ครับเพื่อนๆถ้าลักษณะนี้ นี่คือกิ่งจะเป็นกิ่งกระดงต่อไป ครับอุปนิสัย หลังจากนี้อันนี้เราจะไม่เอาเลยครับเว้นไว้3พอดูครับตัดทิ้งเลยอย่าไปเสียดายครับ จะแนะนำลักษณะนี้ดูครับจะประมาณนี้หลังจากนี้ เอาว่า3ถ้าไปเด็ดข้างบนนู้น หนอนเจาะก็ออกไปอีก2กลายเป็น5แล้วครับตอนนี้ แต่อาจจะดูไม่ค่อยเห็น หลังจากนี้ไม่ต้องตัดเลยนะครับ ไว้ออกลูกอย่างเดียวมานี่กับตากล้อง อย่างนี้ก็ ตัดแต่งกิ่งวันนี้ เพื่อนๆ ที่ถามมาเข้ามาเยอะมาดูมุมล่างกับตากล้อง ถ้าในลักษณะนี้ ดูครับเป็นเสริมขาเสริมรากเราต้องตัดไอ้กิ่งที่แตกออกมาครับ ถ้าไม่ตัดมามุมนี้กับตากล้อง จะแห้งเกี่ยวไป ต้องตัดครับ จะไม่ขึ้นไปเลี้ยง ถ้าลักษณะอย่างนี้ ครับ ปลูกหลุมละ4ต้นครับ อุปนิสัยของเขา ลักษณะนี้อุปนิสัยของเขาจะไม่ค่อยแตก อันนี้ขึ้นไป3 3 4 3 12 12เพิ่มมา2ลองคิดดูครับผลผลิตต่อรอบจะขนาดไหน อุปนิสัยบางต้น โน้มไม่ตาย ก็ไม่แตกครับ แต่งไปเรื่อยๆครับ หมุนไปรอบๆกับตากล้องดูครับ ผักพวกลองคิดดูนะครับจากประสบการณ์ที่ปลูกมา 4-5 ปีตอนนี้ เริ่ม เข้าใจอุปนิสัยของเขาแล้วครับดูครับ จาก4ขยายออกไปเรื่อยๆออกพุ่มแขนงไป ตอนตัดแต่งเอาลูก จะเพิ่มยอดอีกครับ ดีกว่าอยู่ต้นเดียวเดียวมาทางนี้ครับ ซึ่ง ลักษณะนี้ เป็นกิ่งตอนครับเสริมรากกับต้นสายดูครับความแข็งแรงตากล้องมามุมนี้ครับดูครับ รากผูพรของต้นสายดูครับ หลังจากที่พักพวกถามเข้ามาเยอะดูครับ หลังจากนี้ก็แตกขึ้นมาดูครับอย่างนี้ ห้ามโน้มแล้วนะครับอย่างนี้ จะเกินการหักถ้าฝืนเขาเกินไปดูครับ หลุมนี้ก็ปลูกประมาณนี้ไหมครับ 3 ใบเถา ผลผลิตจะเยอะขนาดไหนครับ อุปนิสัยดูความแตกต่างครับ ถ้าเราปลูกต้นเดียว ก็มีอยู่ประมาณ 3 ยอด อีกประมาณ 4 เดือน ก็ 2 ช่อลองคำนวณดูครับ หลังจากที่เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะ ไปดูอีกครับ เพื่อยืนยัน ครับ อย่างหลุมนี้ไม่ได้ตั้งใจปลูกไว้เพื่อเสริมกับ กิ่งติดตา ซึ่งมันแคระแกรนไม่รู้เป็นยังไง ก็มาทาบต่อครับ หลังจากทาบต่อ ก็จะเดี๋ยวจะไปดูต้นเมื่อตะกี้ปลูกสีเหมือนกันครับ ต่อไปจะขยายออกข้าง เพิ่มผลผลิตเยอะครับ ครับ อย่าง ทรงพุ่มนี้ก็ประมาณ 5 ต้นครับ <coughs> ตรงครับ ว่าจะขนาดไหน ลองดูครับเพื่อนๆไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาจริงๆครับดูครับ รากภูพรของต้นสาย ดูครับนี่คือต้นติดตา ต่อไปเขาจะแผ่ขยายดีกว่าปลูกต้นเดียวดูครับ ไปดูอีกครับ ครับ อย่างมุมนี้เป็นพันธุ์เขียวแอปเปิลปลูกคู่ครับต้นคู่ มาดูครับตากล้องมุมนี้ ดูครับนี่คือจากต้นติดตา ดูครับ เสริมกับต้นสายคู่สองครับ มามุมนี้ครับ นี่ก็หลังจากติดตาดูครับ นี่คือต้นสาย นี่คือต้นติดตาเมื่อก่อนครับดูครับ ลำไยเขียวแอปเปิลพันนี้ลูกจะใหญ่เปลือกบางรสชาติอร่อยครับมุมนี้จะปลูกคู่ทั้งหมดครับ ครับเพื่อนๆนี่คือมุมนี้ของเขียวแอปเปิลทั้งหมด ปลูกเน้นสองครับ เพื่อการผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเขียวแอปเปิลเขาไม่ค่อยแตกกิ่งก้านสาขาต้องพึ่งครับต้นสายดูครับ ตากล้องมาดูไว้ชัดๆครับดูครับ หลังจากติดตาเราจะมาไปกับต้นสายอีก ไปดูอีกแถวครับ ครับเพื่อนๆนี่คือพันธุ์ของเขียวแอปเปิลแถวนี้ทั้งหมดเราจะปลูกคู่ครับปลูกคู่ จะเน้นเขียวแอปเปิล และ มาไปฝากเลี้ยงกับต้นสายครับ ดูครับนี่คือการจะเพาะเมล็ดครับ ต้นเขาจะเจริญเติบโตมากครับไวมากครับ ปลูกต้นคู่เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะครับ คุ้มค่าจริงๆครับเติบโตค่อนข้างจะไวนี่คือพันธุ์เขียวแอปเปิล เน้นพันธุ์นี้ลูก ค่อนข้างจะใหญ่ครับ ช่วยกดติดตามช่องสวนคุณชายด้วยครับ